สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชี้แจงเดี๋ยวไม่ได้นอนเลย เมื่อคืน เมื่อวานต้องยอมรับก่อนนะเมื่อวานเนี่ยข่าวค่อนข้างจะแรงมาก เพราะคนคนที่มันไม่รู้อะไรเลย แล้วสื่อจรรยาบรรณคุณเอาข่าวมาจากไหน แล้วคุณปล่อยไปได้ยังไง แล้ววงในที่ว่าคือใคร ใครคือวงใน ดิฉันถามหน่อยใครคือวงในยังมีคนที่วงในกว่าดิฉันอีกเหรอ ข่าวแต่ละคนคือน่าเกลียดมากไม่มีจรรยาบรรณไม่มีเลย อันนี้คือเกี้ยวกาดมากเลยนะ เพราะเนื่องจากว่าเราเห็นนะเรายังช็อกอะมีอะไรอะทางเพจอัปเดตอยู่แล้ว ฉันจะบอกเลยนะวงในที่พูดกันนะมั่ว วงในแบบวงผีอย่างนี้หรอ แล้วเมื่อวานรับสายจนไม่ได้นอนเลยค่ะ โทรมั่วโทรมั่น โทรจนไม่รู้ว่าเวลาไหนต้องโทร ถ้ามีอะไรเนี่ย หนูน้ำพัชรพรอัปเดตเองค่ะ ต่อไปก็คือไม่ต้องขึ้นแล้วค่ะรูปพี่ณวัฒน์อะเพจพี่ณวัฒน์ขึ้นเป็นเป็นหน้าของน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์เอง วงในอ่ะไม่มีอยู่จริงหรอก ขออนุญาตพูดนะคะ วงในเท่ากับ ค่ะ ถ้าจะรู้ดีกว่าดิฉันคือต้องนอนใต้เตียงพี่ณวัฒน์แล้วค่ะ แล้วไม่ต้องพยายามโทรหาพี่ณวัฒน์ให้เขาได้พักนะคะ เขาเป็นคนป่วยอยู่ค่ะ ตอนนี้เขาต้องได้รับการรักษา บางคนออกมาพูดแบบฌาปนกิจศพมั่ง ไม่รับยากูงงไปหมด รู้ดี รู้ดีกับหมอ รู้ดีกว่าดิฉัน อยากทำตัวเป็นคนในครอบครัว รู้อะไรมาบ้าง ไม่มีอะไรจริงเลย บางคนแบบร่างกายเขาไม่รับแล้วขยะมึงเอามาจากไหน คุยกับใคร ฝันหรอ ดิฉันไม่ได้นอน แต่ดิฉันก็บอกคนที่พูดข่าวเสียหายหายคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ดิฉันแคปหมดแล้ว แล้วดิฉันเก็บเป็นอัลบั้มเลยค่ะ อีเฟซอวตารก็เหมือนกันได้ทีละอื้อหือมึงนะ อีเฟซอวตารดิฉันทักไปแล้วทำตัวเข้ากีบเมฆกันหมดอะกีบ หายเข้าไปหมดเลย เวลาในเม้นต์อะเก่งมากเลยนะ เวลาโพสอะไรแนะนำนะคะ เปิดคอมเมนต์ดิฉันจะแบบอยากได้อยากได้แสงใช่ไหม เดี๋ยวดิฉันจะสาดแสงเอาให้มึงไหม้เลย แล้วใครที่ไม่ชอบหน้าดิฉันจะบอกว่าตอนนี้จะอยู่จะเห็นหน้าดิฉันเกือบทุกวันนะคะ เดี๋ยววันไหนดิฉันจะเปิดโพสต์สักโพสต์ให้อีพวกสลิ่มไอ้พวกที่แบบไม่มีสมอง ให้มันมาด่ากาดในโพสต์เลย แล้วกูจะได้เผาแม่งทีเดียว เผาทีเดียวเลยค่ะ ดิฉันคิดว่าเงินในบัญชีดิฉันสามารถ จ้างพระ จ้างเจ้าอาวาสจ่ายค่าเมรุ เกลียดมาก วงในวงในวงวงผีที่ไหนก่อน จะรู้ดีกับพัชรพรได้ยังไง จะรู้ดีกับครอบครัวแกนได้ยังไง จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ว่าข่าวอะไรอ่ะ มาฟังพัชรพร มาฟังมาดูจากเพจพี่ณวัฒน์หรือไม่นั้นก็ดูได้ที่เพจ Miss Grand Thailand ไม่ต้องมั่ว ไม่ต้องไปเชื่อข่าววงในค่ะ วงในทิพย์วงในผี วงในที่รู้ดีกับคนในครอบครัว คนในองค์กร ปั่นกันเก่งเหลือเกินนะอยากจะกระโดดถีบปากมันมากเลยบางคนน่ะ รู้ดงรู้ดีทำทำตัวรู้อาการดีเหมือนเป็นหมอ พอด่าตรงๆก็รับไม่ได้ จะจะแปลงร่างขึ้นมามั่งเติบโตในทุ่งลาเวนเดอร์ก็มีบางคนน่ะ จะบอกว่าดิฉันด่าแต่จริงด่าสุภาพก็ได้นะคะทำวงการนางงามก็เสียหมด ฉันจะบอกว่าทุกวันนี้ฉันอยากจะอำลาผ่านทาง FaceTime มาก พอเห็นคนล้มซ้ำเติมเก่งชิบหายเนี่ยมาถูกคนแล้วค่ะ พูดละคลั่ง คลั่งที่ไม่ได้นอนด้วยนะ บอกเลย คลั่งแล้วไม่ได้นอน อีอีวงในเนี่ยเกลียดนักหนา อีวงในเนี่ยมาจากไหนก่อนมึงอะไหนเท่าดิฉันค่ะ ไหนเท่ากูค่ะกูบอกเลย มึงในให้เท่ากู ถ้าในกว่ากูคือมึงต้องไปจองแล้วค่ะ ต้องไปจองที่นอนใต้เตียงพี่ณวัฒน์แล้วค่ะ ในให้เท่ากูค่ะ มึงในให้เท่ากู แล้วไม่ต้องบอกว่าดิฉันก้าวร้าวดิฉันปกป้ององค์กรดิฉัน ถ้ามึงปกป้องคนในองค์กรคนในครอบครัวมึงไม่ได้อะกูแน่ค่ะมึงทำอะไรไม่ได้หรอก บอกเลยว่าโกรธมาก โกรธมากกูก็เลยมาทุบเขาแทนนี่ไง